บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ออกมาจอบไฮ่จอบสวน บ่ได้มาจอบโดนแล้ว ประมาณเดือนกว่าๆ มานำกันกับสาวเสื้อแดงๆ นี่แหละ มานำกันน้องนี่แนงสองคน ไปเข้าส่งพุ้นแหละเนาะ เข้าส่งเนาะ สิพาเมียเข้าส่งนะพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งมัน มันทางนี้ ปลูกนำหลังหมู่ บ่อยากงามปานใด สิพากันเข้าไปเบิ่งอยู่ส่งนะ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง เดือนกว่าๆ เฮาก็มาเบิ่งสวนมันเฮานี่ ถือว่าสุดยอดเลย งามขนาดเลย ป๊าดโต แนมเบิ่งผู้ดีเพียงครึ่งลำไม้ ต้นไฮ่ต้นนั้น พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดสิครึ่งลำไม้เลย พาพี่พาน้องมาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ ที่สวนมันเฮา ก็เป็นเวลาประมาณเดือนกว่าๆ เกือบ 2 เดือน หากก็มาจอบ มาจอบบาดนี้ ปู๊ สุดยอดเลย งามขนาดพี่น้องเอ้ย คันแบบนี้ ปั๊บ หมากสิบ พุ้น เมียเฮาเข้าไปทางในพุ้น ได้ยินแต่เสียง บ่เห็นคนเลย โอ้ ยุง เฮ้ย อยู่ไส เข้าไปในพุ้นบ่ เมียเอิ้นเข้าไปในพุ้นว่าซั่น ไป เข้าไปหาลาวก่อน ลาวเอิ้นเข้าไปอิหยัง หากได้ยินแต่เสียง บ่เห็นโตดอก มันหกหลาย ไป พี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่ง ฮะ ใบมันหล่นแล้วบ่ ไปได้แล้วเนาะ เห็นบ่หมากอึ เลาะหาดู เลาะหาหมากอึ เลาะเบิ่งหาหมากอึ มานึ่งกินก่อนพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งไป ป๊าด นี่ ท่วมหัวยืนมือยังบ่ถึงเลยบ่ พุ้น ป๊าด โอ้ วางในลมเนาะ เป็นข่วยๆ เลย ลมพัด งัวเขาเจ้าลอยเข้า พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงคองัวดังกอกๆ แกกๆ อยู่ อยู่นอกพุ้นทางด่านพุ้น ผู้เจ้าบ่ได้มาโดนเลย งัวควายเพิ่นลักเข้า ไปเบิ่งดูเครือหมากแตงเฮาเอาตะกี้ยังอยู่บ่ สิมีอยู่บ่ เก็บเอายานาง ยานางก็หลาย เกิดธรรมชาติ โอ้ หมากเข่งสุกเลยเด้นี่ หมากเข่งบ่มีแนวมากินบ่สัตว์นี่ นี่หมากเข่งดำๆ นี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มันหล่น ปีปลูกทำอิดนั่นบ่ได้เรื่องแถวนี้เนาะ ห่าง เริ่มปลูกปีที่ 2 บัดนี้ ปีแรกเฮาปลูกแบบบ่ได้ยกร่อง ปลูกไปโลด ปีนี้ปีที่ 2 เฮายกร่อง ถือว่างามหลาย ขวดเบิ่งอีกแหละ เอ้า ขวดเบิ่งหัวมันอีกแหละ เป็นบ่ บ่อยากเป็นบ่ตัวนี้ เบิ่ง ไปเบิ่งเครือหมากแตงทางนี้ มันยังอยู่บ่ คือสิตายเบิดแล้วบ่จัก แต่เก่ามาเอาหมากแตงอยู่ บ่เห็น ตายเบิดแหละ เครือหมากแตงก็ได้ เคยมาเอาเทื่อหนึ่ง บ่เห็นซ้ำ แต่เก่าอยู่นี่ บ่มี ตายไปเลย เครือหมากอึหมากแตง โอ้ย นี่ หัวมันนี่ ฝนตกน้ำเซาะ น้ำเซาะแล้วเห็นแต่หัว ฝนท่านักเห็น ทำอิดก็เฮ็ดคูบักใหญ่นี่ แต่ว่าบัดฝนตกมาแล้ว คูมันจ่อยเข้า จ่อยเข้า คันคูร่องมันนี่นะ คูมัน ຈັກຢູ່ທາງໃດ ສັບຫຼົງກັນແຫຼະ ກັບເມຍໄປຄົນລະທີບ ເລາະໄປຄົນລະບ່ອນ ບໍ່ເຫັນກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຢູ່ໃສ? ອອກແລ້ວບໍ່? ນີ້ເຄືອມັນຕາຍແລ້ວ ນີ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ ເຫັນແຕ່ເຄືອແຫ້ງກະແດງຢູ່ນີ້ ຕາຍເບິດແລ້ວໝາກມັນ ໝາກມັນກໍບໍ່ເຫັນ ເຄືອມັນຕາຍແຫ້ງ ຈົນເຄືອມັນແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາແຕ່ເຊົ້າ ເຄືອໝາກອຶບໍ່ທັນຕາຍ ມັນຍັງເປັນໝາກຢູ່. ມາບາດນີ້ ເຄືອໝາກອຶຈົນແຫ້ງ ຈົນກະແດງ ຕາຍເບິດ ຈັກດົນບໍ່ດົນ. ເອົາ ເລາະອອກມານອກແລ້ວບາດນີ້. ສວນນອກນີ້ບໍ່ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວນນອກເຮົານີ້ບໍ່ຖ້ວມຫົວຊ້ຳ ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງໃນນີ້ງາມ. ໃຫ້ແລ້ວອອກມາແລ້ວບໍ່? ມາເດີ. ຊົມບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳໆ ຍາມແລງໆ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ສວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງນົກຮ້ອງ. ໂທ້ ເຢັນ ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ. ກັບບ້ານກ່ອນບາດນີ້ ໄປນຳກັນນ້ອງນີແນງສອງຄົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາເລາະເບິ່ງ ຖືວ່າມາເລາະເບິ່ງກໍງາມຄັກ ສວນທາງໃນ ແຕ່ທາງນອກເຮົານີ້ບໍ່ງາມ ທຳມະດາ ປູກນຳຫຼັງ.
ມັນງາມ ມັນຂີ້ຫຼ້າຍ.
ขายมันได้ปีนี้ก็สิซื้อคำให้เมียใส่ แต่ว่าราคา
ก็สิใส่หนี้จุก
คำ ราคาคำทำมาแพงเด้ เท่าใดก็ได้ บาทหนึ่งเท่าใด ฮะ คือว่าหลายหมื่นเลย
70,000
ป๊าด แต่บาทหนึ่ง 70,000 พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขายมันเบิดนี่จักสิได้ 70,000 จักบ่ คิดว่าคันได้อยากซื้อคำให้เมียนะ
บ่เอาดอก
เอาอยู่บ่ ฮะ
เอาแต่คำมื้อแลงพอแล้ว
ฮะ เราบ่เอาแล้ววะ คำมื้อแลงได้อยู่ดอกมื้อแลง ไป โอเคเว้ย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย